เบิ่งที่ละครับพี่น้อง สภาพตอนนี้ครับพุ้นน่ะ อู้ ลมทังมาเลยครับ มารวยกวยกวงเลยพี่น้อง ลมกรรโชกแรงนะครับ ฝนก็สาดแรงลงมาครับพุ้นน่ะ โอ้ โอ้ พุ้นนะครับ ฟังเสียงที่ละพี่น้อง ฟังเสียงเบิ่งที่ละครับพุ้นน่ะ ลมหัวกุดมาเลยครับ ของแท้เลยครับ ลมแฮงพายุเข้าเลยครับนี่ครับ โอ้ บักคักเลยครับพี่น้อง โอ้ย อัศจรรอหันละบัดนี้พี่น้อง ท่วมแท้ๆ ครับ ท่วมแท้ๆ ครับ น่าจะท่วมเลยล่ะครับ รอบนี้ โอ้โห ฝนสาดเปียกเบิดแล้วครับพุ้นน่ะ มารวยกล้วยกองเลยพี่น้อง เบิ่งปลายกล้วยครับ เบิ่งปลายกล้วย เบิ่งปลายบักฮุ่งครับ โอ้ย หล่นเบิดแท้ๆ ครับพี่น้อง พุ้นน่ะ ลมแฮงครับ ลมแฮง ลมแฮงครับ โอ้ย เปียกเบิด เปียกเบิด เปียกเบิดแล้วพี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้ย บักฮุ่งหล่นแท้ๆ ครับพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งใบกล้วยนี่แหละครับ เบิ่งใบกล้วย เบิ่งใบกล้วย บักฮุ่งจังใดก็หล่นแท้แน่นอนครับพี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้ย ตกคักตกแน่พี่น้องเอ้ย ตกคักตกแน่ล่ะครับ มานี่เบิ่งบรรยากาศด้านนอกครับพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ เม็ดบักใหญ่พี่น้อง มารวยกล้วยกวาง ฟ้าท้องฟ้ามืดครึ้มดำทะมึนเลย ผู้พากย์ก็จนตันดังครับพี่น้อง ผู้พากย์ก็จนตันดัง เอ้ย ตากฝนสิเป็นไข้บ่เนาะบาดนี้เนาะ พุ้นน่ะ อยากให้พี่น้องได้เห็นสภาพอากาศครับ ตอนนี้ครับ ตกแฮงมารวยกล้วยกวางครับ เม็ดบักใหญ่ดำคือลือมา ว่ามันสิตกบ่แฮง พังลงมาแล้วครับพี่น้อง บาดนี้ โอ้ย แถวจังหวัดนนทบุรีครับ